ค่ะก็สวัสดีนะคะทีมงานอีแต๋นอู่อนันต์การช่างนะคะ ก็วันนี้มาตามเก็บนะคะ ภาพบรรยากาศในการเก็บงานของเรานะคะ กับหนุ่มจัมโบ้แรมโบ้นะคะ เป็นอีแต๋น6ล้อดัมนะคะ รุ่นบรรทุก 15-17 ตันนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเก็บในส่วนของตัวงานสีนะคะ แล้วก็ ระบบงานช่วงล่างนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งภายนอกนะคะ คันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์คูโบต้า ZT 155 Plus นะคะ ระบบไดสตาร์ทในตัวค่ะ ก็กำลังเก็บอุปกรณ์นะคะ ในส่วนของตัวด้านนอกนะคะ จะเป็นตัวบังฝุ่นหน้าหลังกระจกนะคะ เดี๋ยวยังไงก็ตามเก็บให้ได้ชมกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ในส่วนของตัวคลิปเต็มๆนะคะ ตอนนี้นะคะก็ ความหล่อก็มาได้แล้ว 70% นะคะ ตอนนี้ยังไม่เต็ม100นะคะ เดี๋ยวนะก็ขอเวลาทีมงานเก็บรายละเอียดอีกนิดนึงนะคะ ไม่นานนะคะ คันนี้นัดส่งให้ลูกค้านะคะ ที่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะ คันนี้นะคะ หล่อเหลาเอางานแน่นอนนะคะ ยังไงฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ กับคลิปนี้นะคะ อีแต๋นอู่อนันต์การช่างนะคะ ลูกค้าหรือเกษตรกรท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถโทรคลิกเข้ามาสอบถามหรือพูดคุยราคากันก่อนนะคะ ที่เบอร์ 0892411962 นะคะ ในส่วนของตัวนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นของเขานะคะ ก็จะอยู่ที่ 475,000 บาทนะคะ ไม่รวมในส่วนของตัวชุดเครื่องเสียงนะคะ ตัวนี้ ให้ชมงานด้านล่างของเรานะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ ตัวโครงสร้างของเรานะคะ เราจะถักเหล็กโครงสร้างไว้เป็นแบบนี้เลยนะคะ ค่อนข้างที่จะถี่ๆกันแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ว่าแบบขนหนักคือไม่แอ่นกลางแน่นอนนะคะ เดี๋ยวยังไงก็จะตามเก็บให้ได้ชมกัน คันนี้เราจะใช้เป็นดัม6ตันนะคะ เป็นระบบเบรกลม KS นะคะ เป็นยางใหม่กระทะใหม่ค่ะ ให้ได้ชมกันนะคะ เดี๋ยวไงขอเก็บรายละเอียดอีกนิดนึงนะคะ ก็เป็นคลิปสั้นๆไปก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ